ทำตามได้เลยนะคะ แล้วแต่กำลังของคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
สอง สาม
มากน้อยต่างกันไม่เป็นไรนะคะ
สี่
ค่อยๆทำ
ห้า
ห้า
ช่วยกันคุณยายหก เจ็ด แปด
แปด
เก้า สิบอ่ะคุณยายหมุนเท้าหมุนขาอย่างนี้หนึ่ง
หนึ่ง
ตึงใช่ปะ
ช้าช้าไม่เป็นไร
สอง สาม
อ่าดีแล้วใช่ไหม
สี
สี
ทีแรก่มันอย่างนั้นแหละ
ห้า
ห้า
มัน
นี้จะเดินได้
ทำเนี่ยเดินได้ถ้าไม่ทำเดินไม่ได้
คุณยายคะกางขา
อ่ะ กางขา
กางขาแบบนี้หนึ่ง
ข้างเดียวทีละข้าง
สอง
ช่วยหมอด้วยช่วยหมอด้วย
สาม
ไม่ต้องเอาขาออกไปเออ่
สี ห้า
ห้า
อ่ะ
อ่ะคุณยายคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาทำข้างนี้
ข้างนี้
ทางนี้
นะ
อ้าว
ยายช่วยหนูกางขาหน่อย
กางขา
หนึ่
หนึ
ง่
ง กางค่ะสอง
สอง สาม
สาม
สี่ ห้า
ห้า
งอเข่านะคะคุณยายคุณยายตั้งเข่าขึ้นมา ข้างนี้จ้ะข้างนี้ งอเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะหนึ่งอ่ะถีบออกอ่ะสอง ตั้งเข่าข้างนี้จ้ะ
ข้างนี้ค่ะ
สอง สามตั้งเข่างอเข่าขึ้นมาข้างนี้ข้างนี้ ไม่ได้ อ่ะสี่ตั้งเข่าขึ้นมา
ตั้งเข่าแม่
มันก็แตกสิ
แม่ทำดิ
ย้อน
ห้าจ้ะคุณยาย
อ้าว
ห้า อ่ะ
ยายเดี๋ยวทำข้างนี้นะ
ข้างนี้ อ่ะตั้งเข่าขึ้นมาคุณยาย
ตั้งเข่า
หนึ่ง
ฮาริเก่งฮาริเก่ง
คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กายภาพขาของแม่ อี พี สอง นะคะ